นี่ test ครั้งแรก
อ่ะวันนี้อ่ะโค้ชวันนี้อะไรครับ
อ่าเป็นการ test ครั้งแรก
อืม
นะครับในการวิ่งโยโย่ test นะครับ
อืมเป็นเมืองนอกเขาเรียกอะไรทดสอบความฟิตใช่ไหม
ใช่ครับ
ก่อนแมตช์แข่งนะ
ก่อนแข่งวันเสาร์ถ้าใครไม่ผ่านจะไม่มีสิทธิ์ได้ลงเล่นวันเสาร์นี้แล้วก็จะไปซ้อมวันอาทิตย์
อืม อ่า อ่า อืม
นะครับ
วิธีการคือยังไงฮะ
อ่าการวิ่งระยะ
ระยะเท่าไหร่
ยี่สิบ เมตรนะครับ
ยี่สิบเมตรต้องได้กี่เที่ยว
อ่า อ่าสิบสี่เราตั้งไว้สิบสามเลเวล
อืม
เลเวลของนักเตะอาชีพนะครับ
อืม สิบสาม
แล้วก็ดูครับครับ
แล้วมีเวลาไหม่
อาจะมี วิธีวิ่งครับนะใครหลุดจาก
อ๋อ
เลเวลใครหลุดจาก section ปั๊บเราจะให้ใบเหลือง นะครับถ้าสองครั้งใบแดงออก
อืม อืมอืม
แดงว่าไม่ไม่ผ่าน
อืม อ๋อคือนั่นคือแต่ละครั้งนี่ต้องให้ได้เวลาตามนี้เอ่อจะมีสัญญาณบอกนะฮะตามเสียงเอ่อ
มีเวลาครับมีเวลา มีเวลา ก็ประมาณอยู่ที่สองกิโลแปด
อืม
ร้อยเมตรนะครับ
อ่าโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าว่าใครฟิตที่สุดและใครไม่ฟิตที่สุด
ครับว่าใครฟิตที่สุด
นี่แม่งวิ่งอึดชิบหาย ตอนเล่นกับบุรีรัมย์อ่ะมันขึ้นลงอยู่คนเดียวอ่ะ ปลูกขึ้นไปปุ๊บเปิดเสร็จมึงต้องรีบลงมา
เนี่ยหลีมาถึงเนี่ย
นะญี่ปุ่นญี่ปุ่น
ไอ้ญี่ปุ่นญี่ปุ่น
แต่ไอ้นั่นดูเหมือนกับไอ้สุรชัยอ่ะมันยังเด็กอยู่ทำไมมันวิ่งดูมันไม่อึดอ่ะหรือธรรมชาติไม่อึด
ก็ ก็ใช่ใช่ใช่ ไม่รู้ว่าอยู่บ้านนู้น
เออมันต้องอึดกว่านี้มันเด็กหนุ่มอ่ะ
ได้สิบเลเวล
เออ
มันมันอย่างนี้นะครับ มันอย่างอย่างว่า นักบอลไทย เพราะเราตั้งเกณฑ์มัน